คุณยายทำอะไรให้กินวันนี้
อ้าวน่าจะเป็นอันเนี้ย ปลาช่อนแน่นอนอยู่แล้ว ปลาช่อน ผัดขึ้นช่ายใส่ขิง
ด้วย เครื่องปรุงนะคะก็มีน้ำปลา น้ำมันหอยนะคะ แล้วเราเติมน้ำเปล่าไปนิดนึงใส่น้ำตาลทราย มีผงนัวนะคะ แล้วเราก็ ใส่ขึ้นช่ายผัดตอนสุดท้าย นะคะสีสันน่ากินมากอ่ะปลากระโดด
ปลาช่อนกระโดด
นี่ตักใส่จานแล้ว ปลาช่อนผัดขึ้นช่ายนะคะ
พร้อมเสิร์ฟ
ปลาช่อนตัวใหญ่มาก ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ
เมนูเช้าของอากง
นี่ เมนูเช้านี้ค่ะ ไปค่ะ
คุณยายทำอะไรให้กินวันนี้
อ้าวน่าจะเป็นอันเนี้ย ปลาช่อนแน่นอนอยู่แล้ว ปลาช่อน ผัดขึ้นช่ายใส่ขิง ใส่ขิงก็แพงไม่ค่อยจะมี